สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกับชาว Coinmaster นะครับผม วันนี้พบกับผม AUNNOI Channel นะครับผม เอาวันนี้เราจะมาพิชิต อ่าไวกิ้งไวกิ้งเนาะด้วย spin หกพันห้าร้อย spin ของเราเนาะว่าจะชนะหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผม ได้กักตัวนะครับผม ไม่มีอะไรทำเลยนะ อ่าสำหรับคนที่เข้ามาชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็มีแจก Truemoney Wallet นะครับผม อ่าเพียงตอบคำถามเนาะคำถามจะอยู่ ไม่รู้ว่าช่วงไหนของคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคำถามจะเป็นอะไรก็เกี่ยวกับในตัวเกมใน ไอ ดี ของผมเนาะ อ่าเดี๋ยวรอชมนะครับผม ตอนนี้ไวกิ้งผมก็มาถึงด่านสุดท้ายเนาะ ด่านสุดท้าย อ่า นี่ด่านสุดท้ายก็จะมีรางวัลเนาะ จะมีเงิน หนึ่งพัน ล้าน อ่า แล้วก็มี spin ห้าพัน เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม แล้วก็การ์ด อ่า เอ็ดดี้ มาร์คเล่นะครับผม ของผมจะได้เป็นตัวนี้เนาะ กับเวลาที่เหลืออีก สิบสาม ชั่วโมง เวลาไม่เกี่ยวหรอก เกี่ยวที่ spin นี่แหละมันจะได้หรือเปล่า เปิดหัวมาก็ คนนี้ก็โอ้โห เงินแค่ล้านเดียวนะผม ท้อเลยนะ ท้อเลย ตอนนี้เดี๋ยวมาแล้วนะครับคุณผู้ชม เหยื่อเรา เหยื่อเรา เดี๋ยวเราจะอัพเป็น อ่า เอาคูณสี่สิบกันนะ สี่สิบเหลือสักห้าพันแล้วค่อย คูณอย่างอื่นเนาะ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ นี่ก็ได้ อีเวนต์นี้เนาะ อีเวนต์นี้ช่วยได้มาล่าหมู ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวา อื้อหือ เยี่ยมไปเลย มันไว้คริสปี้เอาละ เราก็เข้ามาในส่วนของ อีเวนต์แล้วเนาะ นี่มาต่อไปเราจะเล่นตาละ ร้อยยี่สิบห้าล้าน เมื่อกี้เราก็ปั่นเงินมาแล้วเนาะ ได้อยู่ สองหมื่นสี่พัน ล้าน อันนี้ ปกติผมเดินน้อยนะ เดินน้อย ทีเล่น สี่สิบห้า ล้าน แต่ใช้เวลาโคตรนานเลย อันนี้อะ เราจะมาฟุกคุณพวกห้าทงห้าสิบอะไรกันไหมอะ คูณห้านะครับผมได้หกร้อยยี่สิบห้าเนาะ ยาวๆไปนะ แม่เดี๋ยวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงล้อ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทายคำถามแล้วเนาะ อ่า คูณสามคูณสองอย่างเงี้ย โถู ฮึมมาว่ะ คูณละสิบทีเธอไปแล้วห้าสิบไปแล้วคูณห้า <laughs> ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่ง เหยียดเด้อ อ้าว ได้สองตัวโด มาแล้ววงล้อ ดูดิ จะได้คูณห้าสิบกับเขาบ้างวะ แต่เล่นมาเคยได้ครั้งหนึ่งไปแล้วคูณห้าสิบ ได้แต่คูณห้า อุ้ยอ่านแล้วนะวงล้อ คูณห้าสิบทีเธอ ห้าสิบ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 ห้า เยดโดสาม เฮ้ยมาละมาละมาละวงล้อมาละวงล้อมาละ ถ้ามันได้อย่างเขาบ้างดิ คูณห้าอีกแยะ สี่สองละถ้าห้าสิบห้าสิบเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะ ใบ้คำถามละ เดี๋ยวจะมีคำถามให้ ท่านผู้ชมทุกคนเนาะ ลุ้น Truemoney Wallet สองร้อยบาทเนาะ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ยี่สิบห้ายังไม่ออกห้าสิบยังไม่ออกเลยนะครับเนี่ย เล่นตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว มาห้ามาสามอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนะครับโบนัสโบนัส โบนัสมาแล้วนะครับ คูณสามซะด้วยเยดโด มาแล้วครับผมคำถามเนาะ คำถามที่ผมจะถามก็คือ สัตว์เลี้ยงของผมไอตัวฟ็อกซี่อะ เลเวลเท่าไหร่ อ่าถ้ารู้คำตอบก็ เดากันมานะครับผมพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยว่าฟ็อกซี่เลเวลเท่าไหร่เนาะ ถ้าคนไหนตอบถูกอ่าผมจะ ไปคอมเมนต์ ใต้โพสต์ของคุณนะครับว่า ยินดีด้วยนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วย ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์กลับด้วย อ่าสำหรับ ใครที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็ ฝาก กดไลค์เพจผมด้วยเนาะ แล้วก็ กดไลค์คลิปนี้ด้วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอ่า ในส่วนของเพจเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า เพจ Facebook ผมให้นะครับอ่า เนาะคำถามก็คือ Foxy ผม เลเวลเท่าไหร่นะครับผม อ่าเลเวลเท่าไหร่เนาะ เอาแล้วตอนนี้โบนัสมาอีกแล้ว ดูดิมันจะให้ได้ห้าสิบบ้างวะเนี่ย เฮ้ยได้ยี่สิบว่ะโอ้โห โอ้โห ยี่สิบ ได้สองพันห้าเอง นะอย่าลืมคำถามนะผมก็คือ Foxy ผมเลเวลเท่าไหร่ ถ้ารู้คำตอบก็พิมพ์ใน ข้อความของโพสต์นี้ได้เลยนะครับผม แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลย แต่ก่อนอื่นก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ไม่อยากพลาดชมคลิปอื่นๆก็ ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ก็จะเข้ามาแจกกันเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของตัวเกม ผมก็ไม่ได้มีแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมก็จะมีวิดีโออย่างอื่นก็จะเป็นพวกไปท่องไปเที่ยวแต่ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้เนาะ ก็จะไปส่วนของเกมมากกว่าเนาะ มาแล้วโบนัส คุณยี่ห้านี่จบจบเลยนะคุณยี่ห้าจบเลยนะยี่ห้าจบเลย โอ้โห คุณสาม เฮ้ย ฟื้นฟื้นตานี้ฟื้น เออฟื้นมาหน่อยนึง มาอีกแล้วนะครับโบนัส ถ้าได้นี่คือปิดรายการได้แล้วเนี่ย ถ้าได้นี่คือปิดรายการได้แล้วเนี่ยมันมาคูณสามอยู่เนี่ย
A few moments later.
มาละมาละมาละ คูณยี่สิบหรือเปล่า โอ้โหเย็ดแม่ง ไม่หวังไม่ต้องผิดหวัง ตอนนี้เราเล่นแบบ สองร้อยไปเลย มาแล้ว มาแล้วจ้า ดูดิ คูณยี่สิบจบ ไอ้เย็ดโดคูณห้า มาแล้วนะครับ โบนัส โบนัสตาสุดท้าย ตาสุดท้าย ตานี้รับรองว่าจบ คูณสองก็จบ ตอนเนี้ย มาดิ คูณห้า คูณยี่สิบห้า ห้าสิบไม่เคยอ่ะ อ่า จบ เยี่ยมไปเลย ฮุเล่ ฮุเล่ เอาดูนะครับ เอ็ดดี้ มาร์คเล่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็ได้ หนึ่งพัน เอ็ม กับ ห้าพัน สปิน อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม โอเคครับผม นี่กดรับไปเลย ยังจริง สมเวลาที่รอคอยนะครับผม เอาละครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามนะครับ อ่า คำถามก็จะมีอยู่กลางคลิปเนาะ ก็ย้อนย้อนไปดูนะครับผม คอมเมนต์มาเลยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับผมที่รับชม